คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก แม้อยู่บ้านหลังใหญ่ถ้าเราไม่มีความสุขจะทนอยู่ไปทำไม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายจ๋าก็จะมาพูดคุยชีวิตในต่างแดนเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเป็นเพราะอะไร ชีวิตคนเราเนาะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ถ้าเรามีความสุขถึงแม้จะเหนื่อยงาน เราก็สร้างพลังความสุขควบคู่ไปได้นะคะ แต่ ถ้าเราอยู่บ้านหลังใหญ่แล้วมีกฎเกณฑ์อ่าต้องทำตามสั่งของสามีเนาะทำทุกอย่างตามที่เขาวาดไว้ให้กับเราเหมือนนกในกรงทอง เราจะทนทุกข์ทรมานได้นานขนาดไหน บางคนยอมรับนะคะอ่าอยู่ได้แต่พอนานเข้าความสุขไม่มี ผลสุดท้ายนะผลสุดท้ายตัวเองก็ต้องเลือกอยู่ดี หลายๆคนเลือกเงินเออช่างมันอย่างน้อยฉันก็ได้ในสิ่งที่ฉันต้องการคือเงินนะคะเนาะอยู่อย่างนานนมอืมทน อยู่กับผัวเหมือนขี้ข้าบ้านหลังใหญ่นะคะอ่าแต่ การได้ พูดได้คุยกับเพื่อน ออกมา มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตคนเราเนี่ยนะมันไม่แน่นอนจริงๆหลายๆคนที่อยู่อย่างลำบาก แต่กลับมีรอยยิ้มมีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็นแต่หลายๆท่านที่อยู่อย่างสะดวกสบายในสายตาคนอื่นแต่กลับเห็นสิ่งที่อึดอัดที่ออกมาจากความรู้สึกของเขาว่า มันไม่จริงนะภาพสวยงามมันอาจจะเป็นภาพลวงตานะคะที่เมียมาดามเมียฝรั่งเนาะเราเราทุกคนฝันถึง แต่สิ่งภายในที่เขาเจอหนักหนาอิสระไม่มีนะคะความสุขก็อยู่ได้คือเมีย เปรียบเทียบเหมือนทาสเปรียบเทียบเหมือนคนใช้เปรียบเทียบที่ต้องอยู่ในโอวาทตามสั่งผัว จะไปไหนอ่าต้องกำหนดเวลานะคะกลับบ้านให้ตรง เนาะสามีกลับมาก็ต้องกลับมาเพื่อปฏิบัติดูแล เป็นอะไรที่อยู่ในกรอบเนาะคนไหนถ้าทำได้มันก็จะเป็นความสุขของเขานะคะแต่คนไหนที่อดทนรนไม่ได้ผลสุดท้ายก็ต้องก้าวออกมาอันนี้ยายจ๋าก็พูดถึงพี่คนหนึ่งเหมือนกันนะคะอยู่มาหลายปีเนาะเป็นสิบกว่าปีในฐานะ เมียคนรวย อยู่อย่างสบายนะมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะสามคนเนี่ยสามคนนะคะเนาะอันเนี้ย ก็เข้าเนี่ยลูกก็เป็นหนุ่มเป็นสาวละเพราะเข้าอยู่กันมานี่จะยี่สิบปีแล้วเนาะลูกก็สิบสองมีนะคะเรียงกันเลยเนาะสิบห้า นะคะแล้วก็สิบแปด เขารู้สึกว่า โห ทำไมอ่ะ มันเหมือนตัวเองอ่ะเป็นทาสลูกและผัว ลูกนะมันลูกเรา แต่ทีนี้พอการที่ผัวสปอยและดูแลลูกจนเกินไปเนี่ยความรู้สึกแม่อ่าเหมือนคนใช้แม้กระทั่งกับลูก โวกออกไปพ่อยืนรับนะ ลูกครึ่งนี่อย่าลืมนะคะ ลูกครึ่งนี่อย่าลืมว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าอ่า เขาได้สปอยเนาะ เนาะเขาจะแรงนะเขาบวกทั้งนิสัยคนไทยและนิสัยของพ่อด้วยเอออันนี้นะมุมมองเลยอย่างลูกชายยายจ๋านี่บอกเลยนะคำพูดแต่ละคำเนี่ยเหวี่ยงออกมาหม่าม้าเจ็บเลยนะแต่มันเป็นความคิดของเขาไง อ่าเหมือนเขาคล้ายๆว่าแม่เธอไม่ใช่ครูเธอสอนฉันไม่ได้อันนี้พูดลูกลูกตัวเองนะ อ่าน้องไอ้นะนะเราก็เลยบอกว่ามาม่าเป็นม้าอยู่นะลูกพูดอย่างเงี้ยมาม่าไม่ชอบเลยเขาก็บอกโอเคขอโทษแต่ว่ามันก็จริงก็ยังย้ำแบบนี้นะนี่คือสิ่งที่ทำให้ แม่เนาะอย่างเราเนี่ยอ่ารู้สึกว่าเออฉันทุกข์ใจกับสามีหรืออ่าผัวนะ มาอยู่เนี่ยนานแล้วแล้วก็ลูกด้วยเพราะเหตุผล อ่าเขาเรียก ทำยังไงอ่ะแม่ก็รักลูกอ่าเห็นลูกเห็นผัวดูแลกันมาดีมันก็เป็นสิ่งดีถึงแม้เราจะเหนื่อยหนักการดูแลครอบครัว อ่ามันก็ยังคิดว่านี่คือครอบครัวของเราแต่พออดทนลนไม่ไหวนะยี่สิบปียี่สิบเอ็ดปีสี่ปีนี้นะคะแกบอกว่าลูกๆก็โตแล้วทำไมฉันจะต้องมาทรมานตัวเอง อ่าฉันรู้สึกแย่กับความรู้สึกตรงนี้และลูกก็ยังอ่าอยู่ในแนวชนิดที่ว่าเหมือนเขาเก่ง อ่าไปทางพ่อหมดเลย นะเพราะว่าพ่อ เอาใจสปอยฝรั่งไม่ด่าไม่ว่ากันสิทธิอ่าควร นะเลี้ยงเหมือนให้โตนะคะถึงเขาว่ามีเงินไงถือว่ามีเงินนะคะดูแลเมียดูแลลูกมา อ่าแต่ว่ามองเมียนี่ก็คือคำสั่ง เป็นคนดูแลในบ้านเขาก็เลยหลายครั้งที่ทะเลาะกันนะคะช่วงระหว่างพ่อและแม่กับลูกเนาะแกก็ ผลสุดท้ายคนที่หยุดก็คือตัวแกเพื่อที่จะ รักษาครอบครัวเนาะเพราะอย่างน้อยนี่ก็คือลูก เนาะลูกเขาลูกเราแล้วฝรั่งคนนี้ก็ไม่ได้มีลูก ฝรั่งนะคะก็คือครอบครัวของเราช่างมันเถอะถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยมันก็ไม่ไปไหนอันนี้ความคิดของเมียช่างมันช่างมันอดรนทนไม่ไหวนะคะระบายกับเพื่อนมาตลอดพูดคุยกันมาตลอดยายจ๋าก็เลยบอกว่าคนเราอะ ชีวิตถ้ามันไม่มีความสุขจนขนาดนั้นน่ะเราทนเพื่ออะไรเรายังไม่ใช่ว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรยังไม่แก่เกินที่จะก้าวหรือว่าไม่ปฏิวัตินะคะอ่าเราเราอะทำให้เขาเคยตัวในนิสัยที่เขาเป็นแม้กระทั่งลูก อ่า วันนี้ ในเมื่อเราไม่มีความสุข เราก็จับเข่าคุยกัน จับเข่าคุยกันและพูดคุย ในระยะ ยี่สิบ ปี ลูกสามคน แล้วเป็นลูกของเราทั้งคู่ แล้วสิ่งที่พี่ทำ อ่า คือการตามใจสามี ตามใจลูก ตามใจเข้ามาตลอด แต่ทีเนี้ยพอรู้สึกไม่ดี พี่มาคุยกับเพื่อน มันจะมีประโยชน์อะไร พี่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ยังไง ก็พี่ออกมาระบายให้มันโล่งนิดนึง พอเข้าไปก็ในสภาพเดิม อ่า ถ้าเป็นอย่างนั้นน้องก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ นายจ๋าก็เลยพูดอย่างนี้เนาะ มันก็เหมือนว่า พี่ยอมรับในชะตากรรมที่เป็น พี่ก็ต้องทนต่อไป ยายจ๋าเห็นหลายๆคนนะคะ ปฏิวัติหรือพูดคุยเนาะ ปรับ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงและทำให้ครอบครัวดีขึ้น การทะเลาะกับสามี ทะเลาะกับลูกหรือทะเลาะกับครอบครัวเนี่ย เพื่อปรับให้เราเข้ากันได้ ปรับให้เขาเอาเราบ้าง อืม ตรงเนี้ย ให้เรารู้สึกว่ายืนเทียบเท่ากับผัว คือพ่อกับแม่ เพื่อที่จะดูแลลูก ไม่ใช่ว่าให้ผัวและลูกๆใหญ่กว่าตัวเอง เห็นว่าตัวเองเป็นคนใช้แบบนี้ ในสิ่งนี้แล้วเราจะมีความสุขขนาดไหน เราจะมีความสุขขนาดไหน ถ้าเราทำได้ เพราะนี่คือครอบครัวของเรา ยายจ๋าพูดอย่างนี้เลยนะ พี่ก็เป็นคนอ่อน เออ ช่างมัน มีครั้งหนึ่งเคยพูดแล้ว แล้วทีนี้ทะเลาะบ้านแตก พี่ก็เลยหยุดอยู่กันมา ยี่สิบ ปี พี่เคยพูดสองครั้ง แกว่าอย่างนี้ อ่า เคยพูดสองครั้ง แต่มันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องใหญ่ ถามว่าเรื่องใหญ่แบบไหน ก็คือเขารับไม่ได้ว่าเราเปลี่ยนแปลงไป เธอไปคบเพื่อนคนไทย เธอนิสัยไม่ดีขึ้น อ่ะ ก็เลยต้องหยุด แล้วหยุดแบบไหน ก็ทำสภาพเดิม คือฟังตามสั่ง อยู่และดูแลเขาในแบบที่เขาต้องการ เออ ดูสิ คนเรานะคะ เลิศหรูดูดีนะ ต่อหน้าเพื่อน อ่า หลายๆคนอิจฉา แต่ความอึดอัดในใจกับคำว่าครอบครัวของตัวเองอ่ะ มันมีมากขนาดไหน ถ้าไม่พูดตรงเนี้ยจะรู้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นการวางแผนชีวิต เนาะ แม้กระทั่งลูกและครอบครัว พ่อแม่นะคะ เราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขไปด้วยกัน นี่คือหัวใจสำคัญเนาะ พลังและกำลังใจของเราจะดีและมีความสุขที่สุดก็คือเราพูดคุยและเคลียร์และวางแผนให้มีความสุขไปด้วยกัน อิสระไปด้วยกันนะคะ คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเนาะ พี่เขาก็แย่จนไม่ไหวนะ ผลสุดท้ายแกก็พูดกับลูกกับสามี พอเหลืออดเหลือทน แกก็เลือกที่จะแยกออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างแกไม่ต้องการอะไร ขอแยกออกมานะคะ อยู่เนาะ ตอนนี้แกก็อยู่อพาร์ตเมนต์ อ่า อยู่ได้อย่างมีความสุข มีเวลาเจอลูกเจอสามีกับมีความสุขในแบบที่ ถอยออกมาผลสุดท้ายชีวิตคนเราก็ต้องเลือกอิสระอยู่ดีนะ
ก้าวหนึ่งนะ
ผลสุดท้ายการอดทนมันก็หมดความอดทนอยู่ดีนะคะ ถ้ามันมากจนเกินไป และสิ่งนั้นจะเกิดไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ให้โอกาสกับตัวเอง สิ่งนั้นจะไม่มีเลย ถ้าเราไม่กล้าก้าวเดินและตัดสินใจเพื่อโอกาสและความสุขของตัวเองนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอบคุณเจ้าของเรื่องเนาะที่ให้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ เพิ่มข้อมูลเนาะแนวคิดและประสบการณ์จริง ให้ยายจ๋าได้มีกำลังใจได้ส่งต่อเรื่องราวนะชีวิตต่างแดน ในมุมที่เราเจออะไรมา ในมุมที่เราสู้อะไรมานะคะ แล้วจะอยู่ยังไงให้มีความสุข อิสระในหัวใจอิสระภาพไม่ใช่อิสระที่เราจะมีผัวรวยที่จะจ่ายให้และได้นะคะ มุมอิสระของยายจ๋าก็คืออิสระที่เรายืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง อิสระที่สามีเข้าใจลูกเข้าใจนะ เหนื่อยงานเราพักผ่อนก็หาย แต่ถ้าเหนื่อยใจนะลำบากอยู่ยาก คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก อันเนี้ยยังใช้ได้กับทุกๆสถานการณ์นะคะ ยังมีอยู่กับทุกๆคนเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง เราคือคนเลือก เราคือคนวางแผน เราเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นคนรู้และตัดสินใจทุกเรื่องราวหลายเรื่อง มันก็เป็นแค่แนวทางให้เราคิดว่าเราอยู่ในช่วงไหน เราควรวางแผนอะไรนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยี่ยม อีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ